สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจในวอลเลย์บอล Women's Thai Lover สาวไทยจะเจอใครไม่เจอใครแล้วดีใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ฝันโอลิมปิกจะคว้าตั๋วได้จริงไหม พบกันใน JOE fit&fun ค่ะ กระเพื่อมแล้วกระเพื่อมแล้วทุกคน พึบพับพึบพับพึบพับ ความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ประเภททีมหญิงนะคะ ซึ่งยังจำกันได้หรือเปล่า วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม เนี่ย สาวไทยเราก็จบไปที่อันดับที่ สิบสี่ นะคะ แชมป์ก็ได้แก่ตุรกีนะคะ อันดับที่ สอง จีน และอันดับที่ สาม ก็คือโปแลนด์นะคะ ปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบสี่ เราต้องการ หนึ่งในเจ็ดเน่นะคะ เท่านั้นนะ only only ถึงจะมีโอกาสคว้าตั๋วไปนะคะ ซึ่งในปีนี้ก็มีทั้งหมด สิบหก ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน ก็จะประกอบไปด้วยทีมหลักๆเลยนะคะ Core Teams นะคะ ก็คือทีมที่ไม่มีการตกชั้นเลยนะ มี สิบเอ็ด ทีมก็คือเซอร์เบีย อเมริกา บราซิลนะคะ จีน ตุรกี อิตาลี ญี่ปุ่น เยอรมัน เนเธอร์แลนด์ เกาหลีใต้ และประเทศไทยนะคะ แน่นอนค่ะ เราก็แบบแหมไม่เคยตกชั้นนะนะ ส่วนทีมท้ายนะคะก็คือทีมที่เป็นทีม Challenger นะคะ Challenger ทั้ง ห้า ทีมนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยทีมฝรั่งเศส โดมินิกัน บัลแกเรีย โปแลนด์ และก็แคนาดานะคะ ซึ่งไอทีมพวกนี้นะคะจะต้องมีผลงานนะคะที่แย่ที่สุดในบรรดา ห้า ทีมนี้พอหลังจากจบการแข่งขันในรอบแรกทั้ง สาม week ไปแล้วเนี่ย ก็จะตกชั้นนะคะ ไปแข่งใน เอฟ ไอ วี บี Challenger Cup นะคะ ของปีนี้นะคะ แล้วก็จะต้องได้แชมป์เท่านั้นนะ แชมป์ only ถึงจะแบบสามารถกลับเข้ามาแข่งใน วี เอ็น แอล ปีหน้าได้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันเลยนะคะว่านี่เลย เราเจอใครไม่เจอใครนะคะ เรามาอัปเดตตารางแข่งขัน วี เอ็น แอล นะ Volleyball Nation League สองพันยี่สิบสี่ ของสาวๆทีมชาติไทยกันนะคะ ว่าเราจะมีสิทธิ์ลุ้นตั๋วไปโอลิมปิกหรือเปล่านะ ข่าวดีของสาวๆทีมชาติไทยก็คือเราเนี่ยจะไม่เจอกับญี่ปุ่นอันดับ เก้า นะคะ เนเธอร์แลนด์อันดับ สิบ นะคะ แล้วก็อิตาลีอันดับ ห้า ซึ่ง สาม ทีมเนี้ยก็ยังไม่ได้ไปโอลิมปิกเหมือนกับเรานะคะ ก็คือเรียกได้ง่ายๆว่าไม่ต้องมาฟาดฟันกันใน วี เอ็น แอล นี้นะคะ เรามาดูตารางการแข่งขันกันเลยค่ะ ใน week แรกนะคะ จะไปแข่งกันที่กรุงริโอเดจาเนโรนะคะ บราซิลนะ แข่งขันระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้กลุ่ม สอง อ่ะนะ สนามแรกนี้ก็จะมีทีมที่ได้ตั๋วไปแล้ว สอง ทีมนะคะ ก็คืออเมริกากับเซอร์เบีย เอาดีๆนะ เอาดีๆ สาวไทยเราเนี่ยก็มีโอกาสลุ้นนะคะ แล้วก็เก็บได้ที่ สาม แล้วก็ที่ สี่ ของของสายไปเลยอะนะคะ จาก เอฟ ซี นะคะ แล้วก็แฟนๆของชาวไทยเนี่ยนะคะ ก็เหมือนแบบส่งเสียงมาบอกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดไทยเจอกับอเมริกาเนี่ยนะ อันดับสองเนี่ย ซึ่งอเมริกาเป็นอันดับสองใช่ไหมคะ ก็ สี่สิบหกสิบ นะ ลุงคิรายเนี่ยโค้ชใหญ่ของเขาอเมริกาก็จัดเต็มมาเราแน่นอน เพราะว่าลุงเนี่ยก็ไม่เคยออมมือให้ใครอยู่แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะได้ตั๋วไปแล้วนะคะ ส่วนแมตช์ที่สองเนี่ยไทยปะทะกับเซอร์เบียเนี่ยให้หิบให้หิบอ่ะ เพราะว่าหนุ่มบอสเนี่ยขอพักนะคะ น่าจะแบบเหมือนแบบได้ตั๋วแล้วว่าใครจะแคร์คว้าตั๋วแล้วนะคะ ก็จะเปิดทางมีโอกาสที่จะเปิดทางให้สาวไทยนี่แบบเวอร์สุดแล้วแมตช์นี้ต้องความหวังเลยนะ ความหวังต้องทุบเอามาให้ได้นะคะ และแมตช์ที่สามนะคะ สาวไทยเราก็จะปะทะกับแคนาดาอันดับ สิบเอ็ด นะ ก็ให้หิบให้หิบเหมือนกัน เหตุก็เพราะว่าสาวสาวแคนเนี่ยก็จะหนัก จะหนักสุดเลยแล้วก็ตึงสุดในบรรดา สี่ ทีมนี้นะคะ ก็ต้องฟาดฟันกันไปนะ และแมตช์ที่สี่นะคะ เราจะเจอกับออนนี่เกาหลีใต้ แน่นอนแฟนๆบอก เก้าสิบ สิบ เลยอะโอ้ god ก็คือคือยังมีอ่อมอะนะ ขนาดในแบบทีมชาติก็ก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ เพราะว่าในลีกเขาเนี่ยก็ยังแย่อยู่นะคะ ตามหน้างานเลยถ้าไปเจอเกาหลีใต้นี่ก็คือขอให้เด็กๆทุกคนก็มงลงมงไม่หลุด เป็นอันว่าเราน่าจะคว้าชัยแมตช์นี้ได้นะคะ เท่ากับในสนามแรกเนี่ยเราอะนะคะต้องจัดการเกาหลีใต้นะคะ จัดการเซอร์เบียนะ แล้วก็เผลอๆแคนาดาอีกหน่อยนึงนะคะ เราก็ได้แต้มแล้วก็คว้าอันดับสองมาได้นะคะ ก็จะได้มีสิทธิ์นะคะ มีโอกาสลุ้นนะคะ ต้องทำคะแนนให้แบบดีมากๆเลยนะคะ จบ week แรกกันไปนะคะ เรามาต่อ week สองสนามสองนะคะ ก็จะแข่งกันระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ถึง สอง มีนาสอง มิถุนายนนะคะ กลุ่มสามนะคะ week นี้ก็จะไปแข่งกันที่สนามมาเก๊านั่นเองนะคะ ไม่ต้องไปช้อปปิ้งนะ ก็จะมีทีมที่ได้ตั๋วแล้วเนี่ยก็แน่นอนค่ะ พี่บราซิลของเรานะคะ แล้วก็โดมินิกันฝรั่งเศสด้วยนะคะ ก็คือว่าสนามนี้นะพี่โจต้องบอกตรงๆเลยว่า อันนี้คือแบบว่าความเห็นส่วนตัวนะคะ หมวยจีนเนี่ยคือต้องจัดมาแบบเต็มคาราเบลแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่ามีอยู่ทีมเดียวที่เขายังไม่ได้ตั๋วเหมือนเรา ซึ่งก็ต้องปะกันนะอะสนามเนี่ยว่ากันเจอกันมาเลยใครดีกว่าใครนะคะ ส่วนทีมอื่นๆเนี่ยก็จะดู soft ๆลงไป สาวๆไทยก็มีโอกาสที่จะเก็บคะแนนเก็บแต้มได้เหมือนกันนะคะหนึ่งเลยนะคะ เราจะเจอกับโดมินิกันนะคะ อันดับแปดก็ให้หิบให้หิบนะ ก็แม่ย่าปลาเผา <laughs> ทำไมใครตั้งชื่อเนี่ย น่าจะลองเขาน่าจะลองส่งตัวผู้เล่นใหม่ๆลงมานะคะ แพ้ก็ไม่มีผลเพราะเขามีตั๋วในมืออยู่แล้วนะคะ แล้วก็แมตช์ที่แมตช์ที่หกนะคะ ไทยก็จะเจอกับฝรั่งเศสนะคะ ซึ่งเป็นอันดับที่สิบห้าก็ หกสิบ สี่สิบ นะคะ เราก็ได้เปรียบอยู่เนสหนึ่งก็มีโอกาสที่จะทุบอยู่นะ ก็ไม่น่าพลาดนะ ต้องเก็บแต้มนี้ให้ได้ด้วยนะ ถือเป็นแต้มสำคัญนะคะ แล้วก็แมตช์ที่เจ็ดเนี่ยก็คือไทยจะเจอกับจีนนี่เลย วัดกันไปเลยนะคะศึกนี้ใหญ่หลวงยิ่งนักเนี่ยต้องเอาใจเชียร์กันนะ เพราะว่ามันให้หีบให้หีบนะคะ คือออกได้ทั้งหัวและก็ก้อยนะ แต่ลูกกลมๆนะ หมวยจีนมาเต็มใช่ไหม ถามว่าสาวไทยเนี่ยยอมบอ ตอบเลยว่าบอ ทุบมาทุบกลับนะคะ ให้หนักกว่าไม่เกรงใจนะ ไม่โกงนะ ทุบกลับไม่โกงอ่ะนะคะ ก็แน่นอนค่ะ จบในวีคนี้ไปนะคะ สาวบราซิเลียนเนี่ย ถ้ามงหลุดปั๊บ สาวไทยมงลงปั๊บนะคะ ในแมตช์ที่เจอกันแมตช์ที่แปดเนี่ยนะ ฟาดกันมันแน่นอนค่ะ โอ้โห ต้องแบบบอกเลยนะคะ เก็บสองวีคนี้ไปด้วยแบบคะแนนแบบเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็แอบกระซิบแอบกระซิบก็คือวีคแรกเนี่ยสาวไทยมักจะเล่นดี <laughs> ค่ะ ก็แน่นอนค่ะ วีคที่สองก็เล่นดีเข้าไปอีกยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ วีคที่สามสนามสามแข่งกันที่ฮ่องกงนะคะ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก มิถุนายนกลุ่มห้านะ แมตช์ที่เก้าไทยจะเจอกับตุรกีอันดับหนึ่งก็จัดกันไปหนักๆเลยนะคะ แล้วก็ไทยนะคะ แมตช์ที่สิบนะคะ ไทยจะเจอกับบัลแกเรียนะคะ อันดับที่ยี่สิบ แล้วก็ไทยเจอกับโปแลนด์อันดับเจ็ดและแมตช์สุดท้ายรอบแรกนะคะ ไทยก็จะเจอกับนะคะ พี่เยอรนั่นเองเยอรมันอันดับที่สิบสองนะคะ ซึ่งเราเคยชนะมาแล้วนะคะ พอจบจากสามสนามนี้แล้วนะทุกคน เอฟ ไอ วี บี นะคะ ก็จะประกาศยืนยันนี่ สิบสอง ทีมที่มีสิทธิ์ที่จะไปแข่งโอลิมปิกปารีสเกมนั่นเอง ว้าวว้าวว้าวความหวังความหวังความหวังก่อนที่จะไปเริ่มนะคะในรอบ final รอบสุดท้าย ที่เราก็หวังซะเหลือเกิน ว่าจะเป็นเจ้าภาพนะคะ จากตอนแรกอาติ๋มบอก แปดสิบ นะคะ ตอนนี้ก็ไม่รู้แบบรอดู bid รอดู bid อยู่นะคะอาติ๋มได้กล่าวเอาไว้นะคะ ก็พี่โจน่าคิดว่าน่าจะผลออกมาเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่า เอฟ ไอ วี บี เนี่ยก็ต้องยืนยันเจ้าภาพรอบ final เหมือนกันนะคะ ว่าจะจัดแข่งที่ประเทศไหนอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ภาวนาสวดมนต์นะคะ ช่วยกันขอพรให้จัดที่ประเทศไทยเราก็จะได้เปรียบนะคะ และการจะจะจัดการแข่งขันขึ้นนะคะ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มิถุนายนนี้นะ ที่จะประกอบไปด้วย เจ็ด ทีมนั่นไงเราถึงบอกว่าเราต้องเป็นหนึ่งในเจ็ดให้ได้นะ ที่เจ๋งที่สุดนะคะ ที่ทำผลงานดีที่สุดในรอบสามสนามรอบแรกนี้นะคะ และก็ประเทศเจ้าภาพอีกหนึ่งประเทศนะคะ ทุกคนก็หวังหวังหวังฝันฝันฝันนะคะ ว่าเราจะเป็นหนึ่งในเจ็ดนะ จะมีสาวไทยอยู่ด้วยนะคะ การันตีโอกาสที่จะคว้าตัวไปโอลิมปิกปารีสนั่นเอง ติดตามเชียร์แล้วเป็นกำลังใจให้สาวๆไทยของเรานะคะ ลูกๆของเราที่ได้ทางช่อง JOE fit&fun พี่โจนะคะจะมาอัปเดตข่าวสารให้บ่อยๆนะ และพี่โจก็ต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากแฟนๆแล้วก็ เอฟ ซี วอลเลย์บอลสาวไทยด้วยจ้า ไทยแลนด์บ๊อบบ๊อบบ๊อบบ๊อ